กฐิน เป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกฉบับเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว สามารถรับผ้าจากพุทธบริษัทผู้มีศรัทธา นำมาถวายเพื่อนุ่งห่มได้ ซึ่งการได้มาของผ้าไตรจีวร อันจะนำมากรานกฐินตามพระวินัยบัญญัติของเถรวาทนั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามการรับผ้าจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อนำมากรานกฐิน ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงทำให้เกิดการทานพิธี การถวายผ้ากฐิน หรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนขึ้น และด้วยการถวายผ้ากฐินนั้น จัดเป็นสังฆทาน คือถวายแก่สงฆ์โดยทั่วไป โดยไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อให้คณะสงฆ์ นำผ้าไปอุปโลก ยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตามที่คณะสงฆ์ลงมติ ญัตติทุติยกรรมวาจา นี้จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลา กล่าวคือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเท่านั้น วัตถุประสงค์สำคัญนั้น ก็เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณ ที่มีจีวรชำรุด ดังนั้น กฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสังฆกรรมของพระสงฆ์ โดยคณะสงฆ์วัดหนึ่งหนึ่งนั้น สามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นในรอบปี จึงทำให้ประเพณีการทอดกฐิน เป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย วัดศรีดอนมูล ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่รวมเป็นคณะสงฆ์ได้อยู่ครบถ้วนไตรมาส ตามพระวินัยขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา อันมีพระครูสิริศีลสังวร ครูบาน้อยเตชะปัญโยเป็นเจ้าอารามธิปติ เป็นผู้มีศีลาจริยวัตรปฏิบัติอันงาม เป็นที่เคารพรักและเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ไม่มีชนชั้นวรรณะ โดยตามประเพณีปฏิบัติแล้ว คณะพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชน จึงได้มีมติตกลงร่วมกันกระทำการถวายกาลทานผ้ากฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสมมติบัญญัติยกให้ประธาน คือคุณประชัย คุณอรพินเลี้ยวไพรัตน์ บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนพาวเวอร์จำกัดมหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนชีวอินทรีย์จำกัด และบริษัท ที พี ไอ คอนกรีตจำกัดเป็นต้นเป็นประธานหลักในการบุญกฐินครั้งนี้ โดยมีคุณเสกเย็นใจ พร้อมด้วยเจ้าคณะศรัทธา ลูกศิษย์ลูกหาทั้งภายในและภายนอก เป็นผู้ถวายผ้ากฐินไตรเอก และคุณกฤษเชิดชูชาติ และอาจารย์ลินลดาชัยหมื่น เป็นผู้ถวายไตรรอง เป็นตัวแทนในการถวายในวันงานกฐินวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนั้นมีมาช้านาน โดยสมัยโบราณนิยมแห่ผ้ากฐินไปทอดตามวัดต่างๆ ต้องอาศัยโดยทางน้ำ และมีพาหนะคือเรือเป็นหลัก เนื่องจากถือกันว่าดาวจระเข้เป็นดาวสำคัญ การเดินทางและการเคลื่อนกระบวนทัพในสมัยโบราณจำเป็นต้องคอยดูดาวจระเข้ขึ้น การทอดกฐินเป็นพิธีทำบุญที่มีอานิสงส์ไพศาล เพราะทำในเวลาจำกัด มีความสำคัญเท่ากับการเคลื่อนกระบวนทัพในสมัยโบราณ ชั้นเดิม ผู้ที่จะไปทอดกฐินนั้น จะต้องเตรียมเครื่องบริขารและผ้ากฐินไว้อย่างพร้อมเพรียง แล้วแห่ไปวัดในเวลาดาวจระเข้ขึ้น เพื่อให้ไปรุ่งแจ้งเอาที่วัด ต่อมา จึงมีผู้คิดทำธงจระเข้ขึ้น โดยถือเอาว่าเป็นดาวจระเข้ เพื่อเป็นดาวบอกเวลาเคลื่อนองค์กฐิน อุบายทำธงจระเข้ปักนำหน้าเรือผ้ากฐินนั้น เป็นทำนองประกาศฤกษ์ยาม และประกาศให้เป็นสัญลักษณ์แก่ผู้ที่ได้พบเห็น ได้ทราบถึงการบุญกุศล และพลอยมีโอกาสได้อนุโมทนาบุญอีกด้วย มีเรื่องเล่าว่า พราหมณ์มหาเศรษฐีท่านหนึ่ง ได้ฝังทรัพย์สมบัติไว้ จนตัวตายไปแล้วไปเกิดเป็นจระเข้ วันหนึ่ง จึงมาเข้าฝันบอกภริยาให้ไปขุดสมบัตินั้น แล้วนำไปถวายทานอุทิศให้แก่ตน เพื่อจะได้พ้นจากสภาวะความเป็นเดรัจฉาน ภรรยาจึงทำตาม แล้วจัดตกแต่งนำองค์กฐินแห่ไปในทางเรือ แล้วจึงเรียกจระเข้อดีตพราหมณ์สามีให้ว่ายน้ำตามเรือนั้นไปด้วย แต่ด้วยระยะทางนั้นไกล ไปได้พักหนึ่ง จึงบอกแก่ภรรยาตนว่า ตนตามไปด้วยไม่ได้ เพราะเหนื่อยและอ่อนล้าเต็มที ขอให้ช่วยเขียนภาพตนที่ธง แล้วยกขึ้นไว้ที่วัดที่ไปทอดกฐินด้วย ภรรยารับคำจระเข้แล้วก็ทำตามที่จระเข้สั่งทุกประการ ตั้งแต่นั้นมาจึงปรากฏธงรูปจระเข้ตามวัดต่างๆ ในเวลามีการทอดกฐิน โดยพิธีการงานบุญกฐินของวัดศรีดอนมูลนั้น ถูกตระเตรียมกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข ในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อคณะสงฆ์ทั้งนั้น เดินทางมาถึงสถานที่รับรอง ภายในพระวิหารหลวงวัดศรีดอนมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงฤกษ์อันเป็นมงคล เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที จึงเบิกขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน อันตกแต่งมาอย่างวิจิตร ในรูปแบบขบวนทิพย์แห่งทวยเทพเทวดา และอัญเชิญผ้ากฐินไตรเอกไตรประธาน นำโดยสมมุติ คติการพรหม หรือพระพรหมแม่กาเผือก ตำนานแม่กาเผือกและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งได้นำผ้ากฐินและบริวารกฐิน ลงมาตั้งไว้ยังท่ามกลางมณฑลพิธี หลังจากประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จึงเป็นการถวายผ้าพระกฐิน เจ้าภาพกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ซึ่งคุณประชัยและคุณอรพินเลี้ยวไพรัตน์ บริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชน เป็นต้นเป็นประธานหลัก ได้หมายมี คุณเสกเย็นใจ เป็นผู้ถวายผ้ากฐินไตรเอก และคุณกฤษเชิดชูชาติ รวมทั้งอาจารย์ลินลดาชัยหมื่น เป็นผู้ถวายไตรรอง คณะสงฆ์ได้รับผ้ากฐินอันบริสุทธิ์ ที่ประดุจลอยเลื่อนลงมาจากฟากฟ้านภากาศ ให้ตกลงท่ามกลางระหว่างสงฆ์แล้ว จึงได้นำผ้านั้นมากรานกฐิน อันเป็นสังฆกรรมในพระอุโบสถวัดศรีดอนมูล ตามพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดา และน้อมถวายผ้ากฐินนั้น แด่พระครูสิริศีลสังวร ครูบาน้อยเตชะปัญโยเจ้าอารามธิปติ ครูบาน้อย รับผ้าและพิจารณาผ้าแล้ว นำมาครอง หลังจากนั้นครูบาน้อยเตชะปัญโย พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เดินทางกลับมาจากสังฆกรรมในอุโบสถ มาอย่างพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรม เจ้าภาพเจ้าศรัทธา จึงมีใจปิติจิต ที่จะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมใส่บาตรถวายครูบาน้อย เพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างเสนาสนะ พระมหาวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรม อันเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนาเป็นลำดับต่อไป เมื่อแล้วเสร็จเจ้าภาพถวายสังฆทานพระสงฆ์ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพี่น้องชาวตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยศรัทธานาบุญทั้งใกล้ไกล ทั้งภายในและภายนอก จึงร่วมรับประทานอาหารในการครั้งนี้ กลุ่มนาฏยศิลปินน้อยใหญ่ อันมีกลุ่มนาฏยศิลปินอิสระสิปานคอลเลกชั่น ร่วมด้วย มูลนิธิโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ได้จัดการแสดงมา เพื่อการเฉลิมฉลองสมโภชและสร้างความสุข ความอิ่มเอมทั้งกายใจให้แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน คำว่าทานที่แปลว่าการให้นั้น จัดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความดีอย่างหนึ่ง เป็นบาทฐานสำคัญของการเข้าสู่พระนิพพานในที่สุด เจตนาที่เป็นเหตุให้เกิดการให้ทานนั้น แบ่งตามกาลได้สามกาลคือ ปุพพเจตนา คือเจตนาที่เกิดขึ้นก่อน มุญจเจตนา คือเจตนาที่เกิดขึ้นในระหว่างการให้ อัปรเจตนา คือเจตนาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ให้ทานนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเกิดความปิติยินดีในการให้ของตน บุคคลใดที่ได้ทำบุญกุศล หรือให้ทานด้วยจิตที่โสมนัสยินดี ทั้งกอบด้วยปัญญา มีความเชื่อในกรรมและผลของกรรมครบทั้งสามกาลแล้ว บุญกุศลของผู้นั้นย่อมมีอานิสงส์มาก ย่อมนำพาไปเกิดในสวงสวรรค์ เป็นผู้ที่เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอกราบขอบพระคุณ คุณประชัย คุณอรพินเลี้ยวไพรัตน์ บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนพาวเวอร์ จำกัดมหาชน บริษัท ที พี ไอ โพลีนชีวอินทรีย์จำกัด และบริษัท ที พี ไอ คอนกรีตจำกัดเป็นต้นเป็นประธาน และขอขอบคุณ คุณเสกเย็นใจ คุณกฤษเชิดชูชาติ อาจารย์ลินลดาชัยหมื่น พร้อมด้วยเจ้าคณะศรัทธา คณะลูกศิษย์ลูกหาครูบาน้อยเตชะปัญโยทุกท่าน ในการเป็นเจ้าภาพ เป็นตัวแทนถวายผ้าพระกฐินในงานบุญกฐิน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดศรีดอนมูลของเรานี้ ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงอุดมไปด้วยโชคลาภ ความสำเร็จ มั่งมีเพิ่มพูนสุข ด้วยปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธรรมทาน ที่เป็นการทานนี้ ถือได้ว่าเป็นการก้าวย่างเข้าสู่บันไดขั้นแรกของความหลุดพ้น คือพระนิพพาน ที่จะบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนโดยทั่วถึงกันเทอญ สาธุ